ถ่ายนะถ่ายนะ
ล้างรถเมื่อวานมันมา ล้างรถเมื่อวานมันมา ล้างเมื่อวาน
เล่นเล่นเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย
ตาย ใส่อีก
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวลงเฟซบุ๊กนะพี่
ให้ถ่าย
นะ จะบอกว่านี่ใครเอ่ย
จะมีใครเชื่อไหมเนี่ย
ดูแรงมัน ดูแรงมัน
อย่าทำไปเล่นนะเว้ยแรงกระเทยอ่ะ
ว่าแล้วเด้อ
อะไรไม่ได้เปื้อน
เพื่อน
นั่งลูกทา
กูไปเที่ยวน้ำวะ กูไปเที่ยวน้ำมาซื้อไหน บอลมานี่มั้ย